ทราย วันนี้เป็นวันครบรอบสามปีที่เราคบกันแล้วนะ พี่อะรักทรายมากนะ
เออ พี่เหวินคือทรายมีเรื่องจะบอกอะ
อะไรเลยจ๊ะ
ทรายท้อง
ฮะ จริงเหรอ นี่ พี่กำลังจะมีลูกแล้วเหรอ เย้กูจะมีลูกแล้วเว้ยนี่ไหมครับจะมีลูกแล้ว
พี่เหวิน พี่เหวินแต่ ทรายเอาลูกออกไปแล้ว
ฮะ ใส่ว่าไงนะ
ทรายกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ
ทราย ปีนี้คุณทำผลงานได้ดีมากเลยนะ คุณรอรับตำแหน่งผู้จัดการได้เลยอีกหกเดือน แต่งตัวสวยๆล่ะ
จริงเหรอคะหัวหน้า ขอบคุณนะคะ งั้นเดี๋ยวทรายขอตัวก่อนนะคะ ฉันคงต้องเลือกงานจริงๆแล้วล่ะ
แต่เราก็เก็บลูกของเราไว้ได้นี่ มันไม่ใช่ปัญหา ทรายจะทำอะไรอะทำไมไม่ปรึกษาพี่ก่อน
พี่เหวินก็รู้ว่าทรายรอตำแหน่งนี้มานานแค่ไหนแล้ว พี่ไม่เข้าใจทรายเหรอ
แล้ว ทราย ทราย
พี่เหวินทรายจะกลับห้องแล้วนะ พรุ่งนี้ทรายมีคุยกับลูกค้าคนสำคัญ
แต่พรุ่งนี้ หมอนัดดูอาการแม่ของทรายนะ
พี่ก็ไปดูให้ทรายหน่อยสิทรายไม่ว่าง
ตั้งแต่ทรายได้รับตำแหน่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลย
เชิญดูรายละเอียดก่อนนะคะ
รับสายสิทราย
เออเดี๋ยวทรายขอตัวรับโทรศัพท์สักครู่นะคะ ตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลพี่เหวินว่าไง
ทราย ตอนนี้แม่ของทรายอยู่ในห้อง อี ซี ยู ทรายน่าจะมาดูอาการของแม่ครั้งสุดท้าย ก่อนที่หมอจะถอดเครื่องช่วยหายใจนะ
ทรายไปไม่ได้จริงๆ ต่อให้ทรายจะไปหรือไม่ไป แม่ทรายก็ตายอยู่ดีอะ แค่นี้ก่อนนะพี่เหวินทรายต้องไปทำงาน
ไม่ทราย ทราย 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 พี่ไม่อยากจะซ้ำเติมทรายหรอกนะ เมื่อสองปีที่แล้วอ่ะ เรากำลังจะมีลูก ทรายก็รู้นี่ว่าพี่อยากได้ลูกมากแค่ไหน แต่ทรายกลับเลือกงานของทราย จนวันนี้ แม้แต่คนที่ให้กำเนิดทรายแท้ๆทรายยังบ้าเลิกแต่งงานของทราย
ให้ ให้ขอโทษ ทรายแค่ อยากทำตามความฝันของทรายอะ
ความฝันเนี้ยเหรอ พี่เองก็มีความฝัน ที่ฝันว่าอยากจะมีลูก อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ทราย กลับเลือกงาน เลือกหน้าที่ของทราย จนลืมครอบครัวเราไปแล้ว
พี่เหวิน ทรายขอโทษนะ ต่อไป ทรายจะทำตามความรู้สึกตัวเอง เรามาสร้างครอบครัวที่ดีด้วยกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากเพจ
อบอุ่น Channel
อบอุ่น Channel
พวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปพวกเราจนจบด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็ทีมงานทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังด้วยนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากเอิร์นสตูดิโอด้วยนะคะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
ใช่ วันนี้เป็นวันครบรอบสามปีที่เราคบกันแล้วนะ
พี่เหวินทรายจะกลับห้องแล้วนะ